นะครับของ New Say Hello to ในส่วนที่เป็น Workbook เป็นสมุดงานหรือเป็นแบบฝึกหัดนะครับผม ในรายละเอียดนะครับคำสั่งบอกว่าให้ count ให้นับนะครับ and และ answer ให้ตอบ the questions นะครับให้ตอบคำถามหลายๆข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะเขาถามแล้วเขาก็ตอบมาให้คุณครูก็จะแปลให้นะครับ how many นะครับ how many แปลว่ามากเท่าไหร่ ใช้กับคำนามที่นับได้นะลูกนะจำไว้เลยนะครับ how many แปลว่ามากเท่าไหร่ ใช้กับนามที่นับได้ นั่นก็คือ books เติม s นะครับ นับได้แล้วก็เป็นพหูพจน์นะครับนะ นับได้แล้วเป็นพหูพจน์ด้วยอ่าลืมบอกไปเมื่อกี้นะครับ นับได้แต่เป็นเอกพจน์นี่ไม่ไม่ใช้ว่า how many นะครับนะ How many English books are there? Are there นะครับ เป็นประโยคคำถามก็แปลว่ามี แต่ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าก็ต้องเป็น there are นะครับ สลับกันนะครับปัญหา many English books are there ก็แปลว่ามีหนังสือภาษาอังกฤษกี่เล่มนะครับคำตอบเขาก็ตอบให้ว่า there are twenty-five English books นะครับ มีหนังสือภาษาอังกฤษ ยี่สิบห้า เล่มนะครับ นี่คือคำแปล เพราะฉะนั้นนักเรียนก็มานับนะครับ ข้อที่ สอง นี่คือคำแปลที่คุณครูแปลให้นะครับว่า how many Thai books are there ก็แปลว่ามีหนังสือวิชาภาษาไทยกี่เล่ม อย่าลืมนะครับศัพท์เฉพาะนะครับ หนังสือวิชาภาษาไทยคำว่าไทยต้องเขียนตัว T ตัวใหญ่นะครับนะ เหมือนกับหนังสือวิชาภาษาอังกฤษตัว E ต้องเขียนตัวใหญ่นะครับ เราก็ตอบนะครับ สาม หก เก้า สิบสอง นะครับ มี สิบสอง เล่มก็ตอบว่า there are twelve Thai books อย่าลืมเติม s นะครับนะ เพราะมากกว่า หนึ่ง ก็แปลว่ามีหนังสือภาษาไทย สิบสอง เล่ม ไม้กวาดนะครับ How many brooms are there นะครับ อย่าลืมนะครับนะนามพหูพจน์นะครับ How many ตามด้วยพหูพจน์ต้องเติม s มีไม้กวาดกี่อันนะครับ ก็นับแล้วได้ สิบหก อันนะครับ ก็เลยตอบว่า there are sixteen broom อ่า broom นี่ตัว เอ๊ะคุณครูชอบเขียนเป็นตัว L นะครับนะ ตัว R ครับ ดีนะครับ โปรแกรมนี้สามารถเปลี่ยนกันสดๆได้เลย มีไม้กวาดทั้งหมด สิบหก อันนะครับ แล้วก็ข้อที่ สี่ นะครับ How many garbage cans are there นะครับ มีถังขยะกี่ใบนะครับ garbage can นะครับ can แปลว่ากระป๋อง garbage แปลว่าขยะ กระป๋องขยะก็คือถังขยะนั่นเอง There are twenty-one นะครับ ก็คือมี ยี่สิบเอ็ด ใบนั่นเอง garbage cans เติม s นะครับ มีถังขยะ ยี่สิบเอ็ด ใบ How many chairs are there นะครับ มีเก้าอี้กี่ตัว There are twenty-four มี ยี่สิบสี่ chairs นะครับ เติม s มีเก้าอี้ ยี่สิบสี่ ตัว นี่คือแนวการตอบนะครับนะ อันนี้ถือถือว่ายกผลประโยชน์ให้กับนักเรียนเลยนะครับ เพราะคุณครูต้องอาเขียนให้หมดทุกตัวทุกประโยคนะครับ ถ้าไม่เขียนให้ก็ไม่รู้จะเฉลยยังไงนะครับ เฉลยยาก เพราะฉะนั้นหน้านี้ก็ถือว่าเป็นการเฉลยให้นักเรียนครบนะครับทุกประการเลย โอเคนะครับ จบหน้าที่ สิบแปด ไปต่อหน้า สิบเก้า นะครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.